ทางจีนนั้นก็กำลังโดนฝั่งสหภาพยุโรปลุมกินโต๊ะหนักเลยทีเดียวฮะเรื่องราวเมื่อ 35 ปีที่แล้ว กลับขุดมาอีกครั้งหนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือนักเคลื่อนไหวที่ก่อการประท้วงได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก ตอนนี้ก็ปรากฏว่าถูกจับกุมทุกรายไม่ต่างจากม็อบ3นิ้วในประเทศไทย สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศก็มีประเด็นที่เรียกว่าร้อนแรงนะฮะที่จะมารายงานให้กับหุ้นส่วนทราบ เริ่มต้นฟาวซีนะครับหมอคนดัง ขึ้นให้ปากคำในสภาคองเกรสนะครับโต้สสรีพับลิกันเพี้ยนนะครับกล่าวหาไม่เลิกว่าเขาร่วมหัวกับ CIA ปิดบังต้นตอของโควิด -19 นายแพทย์แอนโทนี ฟราวซี ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อนะครับ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนักวิชาการทางการแพทย์ในการสู้รบกับโควิด -19 ในอเมริกัน ตอบโต้พวกสมาชิกสภารีพับลิกันว่าเพี้ยน หลังจากถูกพวกเขากล่าวหาไม่เลิก โดยไม่มีหลักฐานว่าพยายามปกปิดต้นตอที่มาของโควิด -19 นะครับในขณะที่โมดีก็จ่อคว้าชัยชนะ เลือกตั้งประธานาธิบดีของอินเดียนะครับรั้งท้ายสมัยที่ 3 แต่ได้ที่นั่งในสภาลดลง นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียชนะศึกเลือกตั้ง ได้ครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของอินเดียเป็นสมัยที่3นะครับค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนแล้วทว่าผลการนับคะแนน ที่เกือบเสร็จสิ้นพบว่าพรรคชาตินิยมฮินดู ภาราติยะชตะนะครับของเขาพลาดครองที่นั่งสสส่วนใหญ่ในสภาอย่างเด็ดขาดเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีซึ่งผิดจากการคาดหมายของโพลต่างๆซึ่งเชื่อว่าโมดี จะชนะแบบแลนสไลด์นะครับในขณะที่ซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นก็ชูยุทธศาสตร์ การส่งออกนะครับเกมอนิเมะนะครับตั้งเป้าสร้างรายได้เข้าประเทศ 130,000 ล้านบาทนะครับภายในระยะเวลา 10 ปี รัฐบาลของญี่ปุ่นตั้งเป้าขยายการส่งออกวิดีโอเกมส์นะครับการ์ตูนมังงะและอานิเมะ เพื่อดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศเพิ่มขึ้น 4 เท่าตัวเป็น 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 4.7 ล้านล้านบาท ภายในระยะเวลา 10 ปีข้างหน้า นะครับในขณะที่ผู้นำใหม่ของไต้หวันกล้าวนะครับใส่จีน ไม่เลิกโวจะรักษาความทรงจำเหตุการณ์เทียนอันเหมินไม่ยอมให้ลืมเลือน ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อแห่งไต้หวันนะครับประกาศทุ่มเทความพยายามเพื่อทำให้เหตุการณ์ปราบปรามผู้ประท้วงใน จัตุรัสเทียนอันเหมินของจีนเมื่อปี 1989 เป็นความทรงจำอันยืนนานตลอดไปและเข้าถึงทุกที่ที่ตัดสินใจประชาธิปไตยของประเทศจีน ในขณะที่อังกฤษ ก็เริ่มใช้พันธบัตรรุ่นใหม่พระเจ้าชาที่ 3 ธนาคารกลางของอังกฤษนะครับออกธนบัตรรุ่นใหม่ที่มีพระบรมสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าชาที่ 3 ให้ประชาชนเริ่มใช้ในวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา หลังผ่านมานานเกือบ 2 ปี หลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นประมุขแห่งสหราชอาณาจักรต่อจากสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2นะครับในขณะที่วิจารณ์กันสนั่นฮะคาเฟ่นัดบอด นะครับเวียดนามติดกระจกเห็นด้านเดียวให้ผู้ชายแอบส่องเรือนร่างของหญิงสาว คาเฟ่นัดบอดแห่งหนึ่งในนครโฮจิมินห์ของเวียดนามถูกวิพากษ์วิจารณ์บนสื่อสังคมออนไลน์ หลังมีคนแฉว่าเจ้าของได้มีการติดกระจกฟิล์มประหลอด ที่มองเห็นด้านเดียวเพื่อให้ลูกค้าฝ่ายชายสามารถส่องดูเรือนร่างของผู้หญิงที่กำลังคุยด้วย โดยที่ฝ่ายสาวจะไม่รู้ตัว นะซึ่งเหตุการณ์นี้เขาตั้งอยู่ในเขตหนึ่งของ นครโฮจิมินห์กลายเป็นข่าวในไวรัลไม่ค่อยจะดีนักโดยรายงานระบุว่าคาเฟ่แห่งนี้ เปิดห้องแยกสำหรับลูกค้าชายและหญิงที่กั้นด้วย ผนังกระจกทว่าสิ่งที่โฆษณา ว่าเป็นผนังกระจกนั้นเป็นแค่กระจกในฝั่งของผู้หญิง ส่วนผู้ชาย ไฟจะปิดมืดและสามารถมองทะลุเห็นหญิงสาวที่อยู่อีกฝั่งได้ เรื่องนี้แดงขึ้นหลังจากที่มีลูกค้าคนหนึ่งได้โพสต์บน TikTok เล่าประสบการณ์ ในฐานะผู้ชายที่เคยใช้บริการคาเฟ่แห่งนี้ ซึ่งนอกจากจะประเด็นกระจกที่มองด้านเดียวแล้ว ชาวเน็ตยังสังเกตว่าที่นั่งของผู้ชายต่ำกว่าเก้าอี้ของผู้หญิง ซึ่งมีลักษณะเป็นเก้าอี้สตูลนะครับ อยู่พอสมควรซึ่งกลายเป็นการเอื้อให้ผู้ชายลองดู ลอดดูฮะของสงวนของฝ่ายหญิง ได้หรือไม่ฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะครับในขณะที่ร้อนระอุ อิสราเอลนะครับลอบสังหารนายพลพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านนะครับ IRGC ใน อาเลปโปหัวหน้า CIA นะครับอเมริกันบินตรงกลับมาเข้าภูมิภาค ผลักดันข้อตกลงการปล่อยตัวประกัน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าพอล ซาอิด อาบิยานะครับที่ปรึกษา กองกำลังคุด สังกัดกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติของอิสลาม เสียเมื่อช่วงเวลาวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมกับพวกคนอื่นรวม 16 คน หลังอิสราเอลทำการโจมตีกลางอากาศ นะครับที่เมืองอเลปโปซีเรีย เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผู้บัญชาการ หน่วย CIA ของสหรัฐอเมริกาพร้อมผู้แทนทำเนียบขาวประจำตะวันออกกลางบินด่วนกลับเข้าตะวันออกกลาง เพื่อผลักดันข้อตกลงนะฮะการปล่อยตัวประกันนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยและใกล้เคียงกันก็คือว่าฮ่องกง ทำการจับกลุ่มนักป่วนเมืองนะฮะซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวศิลปิน ระหว่างใช้ มือเขียนกลางอากาศนะครับ รำลึกจัตุรัสเชียนอันเหมินครบรอบ 35 ปีปักกิ่งฮ่องกงนะครับรักษาความปลอดภัยสูง ประธานาธิบดีของไต้หวันนั้นก็ออกแถลงการณ์ รอยเตอร์เอเจนซี่รายงานว่าทั้งจีนและฮ่องกงต่างเพิ่มมาตรการความปลอดภัยอย่างแน่นหนานะครับซึ่งตรงกับวันครบรอบจัตุรัสเทียนอันเหมินครั้งที่ 35 หลังนักเคลื่อนไหวศิลปินชานมูเฉินนะฮะใช้มือเขียนทางกลางอากาศ วันที่ของเหตุการณ์ก่อนโดนจับ ในวันก่อนหน้าที่ ด้านประธาน ก่อนโดนจับในวันก่อนหน้า ด้านประธานาธิบดีของไต้หวันคนใหม่ฮะไล่ชิงเต๋อก็ออกแถลงการรำลึก รอยเตอร์นะครับมีการรายงานว่าการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นในจีนและแผ่นดินใหญ่ มีการจำกัดการเดินทางเข้าจัตุรัสเชียนอันเหมินนะครับ ตรงกับครบรอบ ปีที่ 35 ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 4 มิถุนายน 1984 ซึ่งมีการส่งรถถังกวาดล้างกลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่เรียกร้องเดโมแครซีหรือประชาธิปไตย ปรากฏการณ์ตอนนี้ สงครามที่ดูเหมือนจะ ไม่มีแววที่จะส่อเค้ายุติลงได้นะครับหลังจากที่มีการลอบสังหาร นายพลนะฮะที่ปฏิวัติอิหร่าน ที่ผ่านมาอิสราเอลนะครับ ก็มีการโจมตีซีเรียอย่างเป็นทางการโจมตีอิหร่านอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีอิหร่านก็ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์ตก ตายยกลำร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเลือกตั้งปรากฏว่านายพลคนสำคัญ ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสนะครับก็ปรากฏว่าถูกลอบสังหารโดยอิสราเอล สงครามในอิสราเอลนั้นก็ทำให้จะยากถึงแม้ว่าจีนจะเข้าไปทำการเจรจาทุกวิถีทาง นะครับเพื่อให้หยุดสงคราม นะครับทั้งในยุโรปและในตะวันออกกลางนะครับแต่ดูท่าสถานการณ์จะหนักหน่วงมากขึ้นในช่วงเวลานี้ ประเด็นที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องและใกล้เคียงกับประเทศไทยคงหนีไม่พ้นฮะเรื่องช่วงเวลาของวันครบรอบจตุรัสเทียนอันเหมินนะที่ทหารของจีนเข้าทำการกวาดล้าง นิสิตนักศึกษาและประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของจีนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1984 เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนะครับซึ่งรอยเตอร์ก็มีการชี้นะครับว่าไต้หวันเป็นจุดเดียวของพื้นที่ที่มีการสื่อภาษาจีนสามารถรำลึกการครบรอบจตุรัสเทียนอันเหมินได้นะครับอย่างเปิดเผย มีการจัดงานอย่างเป็นทางการที่กรุงไทเป และส่วนอื่นของโลกทั้งอังกฤษแคนาดาและก็สหรัฐอเมริกาต่างมีการวางแผนจัดงานรำลึกลักษณะนี้นะครับรอยเตอร์ก็ระบุว่าออสเตรเลียก็มีการออก การแสดงความคิดเห็นกังวล ต่อการจำกัดสิทธิบุคคลของปักกิ่งนะครับและได้ชี้ถึงการใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรงเมื่อ 35 ปีที่ผ่านมา ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ ทางจีนนั้นก็กำลังโดนฝั่งสหภาพยุโรปลุมกินโต๊ะหนักเลยทีเดียวฮะเรื่องราวเมื่อ 35 ปีที่แล้ว กลับขุดมาอีกครั้งหนึ่งแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือนักเคลื่อนไหวที่ก่อการประท้วงได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก ตอนนี้ก็ปรากฏว่าถูกจับกุมทุกรายไม่ต่างจากม็อบ3นิ้วในประเทศไทย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวันสืบราชไอสูรเจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทยในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.